ส่วนที่อำเภอกระสังบุรีรัมย์คุณผู้ชมมีเรื่องของเด็กๆอีกหนึ่งเรื่องที่คุณครูคนหนึ่งเขาได้ยินเด็กๆคุยเฮฮาแซวกันบอกว่าใครอยากได้เงินให้ไปช่วยปั่นเดาะดือให้พระ
อืม
ปั่นเดาะดือ
อะไรคือเดาะดือ
ไปช่วยสำเร็จความใคร่ด้วยมือ ไปปั่นจรวดให้พระได้คนละสามสิบบาท
อ๋อ เด็กคุยกัน
เด็กคุยกัน
แต่ไปเข้าหูครู
ใช่ครูได้ยินปุ๊บครูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วพระที่ไหนนี่มาจ้างเด็กผู้ชายปสามปห้าให้ไปทำแบบนี้นะคะดังนั้นก็เลยเรียกเด็กมานั่งตรงหน้าเลยค่ะปสามคนหนึ่งปห้าคนหนึ่งที่ไปกินน้ำในวัดด้วยกันนะคะถามแล้วเด็กเล่ายังไงทีมงานเปิดเสียงให้ฟังหน่อยค่ะ
เออ
หลวงตาบาทใช่ไหมเล่าให้คุณครูฟังว่า หนูไปเจออะไรมา เขาให้ทำอะไร
เขาให้อะไรค่ะ เขาให้บันบักมือเขาค่ะ
ปั่นอะไรนะ
ให้บักมือค่ะ
ปั่นดอเดอเขานี่คือใคร
ลงค่ะ
หลวงตาบาทใช่ไหม แล้วอยู่ๆเขาให้ปั่นเลยเหรอหรือยังไง
แต่ผมไปกินน้ำกันทิ้งค่ะ
ให้ไปกินน้ำ
บอกเอาตังค์ให้ค่ะตอนแรกผมว่าจะไม่เอาค่ะ
อ่า
แล้วผมจะกลับค่ะแต่แกไม่ให้กลับค่ะ แล้วแกเรียกเข้าไปในห้องค่ะแล้วแกให้นวดเท้าให้ค่ะ แล้วแกก็ถอดกางเกงลิงค่ะ
อ่ะถอดกางเกงลิงเสร็จแล้วทำไงต่อเห็นอะไร
เป็นดอกดือค่ะก็จับมือผมไปค่ะ
อ๋อ
ไปจับจู
โอ้
ดอเดอ
ปั่นดอดือ
คือเด็กก็พูดแบบตรงไปตรงมาใสๆซื่อๆนะครูถามก็ตอบคำถามไปแต่มันเป็นข้อมูลที่แบบโอ้โหฟังแล้วแบบ
อืม ค่ะ ว่าไปเจอ
สะเทือนใจเพราะคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพระ
อืม
โอ
คือ้เด็กก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเขา
ครับ
ให้ทำก็ทำก็จับไปแล้วก็มองเห็นว่าเป็นเรื่องสนุกแต่ผู้ใหญ่ที่ได้รับทราบเรื่องนี้ไม่สนุกด้วยนะคะดังนั้นก็เลยถ่ายคลิปบทสนทนานี้เก็บเอาไว้ก่อนแล้วผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับคุณครูคุณครูแน่นอนบอกเลยว่าพอฟังความจริงจากปากเด็กแล้วเนี่ยพระที่ว่าเป็นพระที่อยู่ในวัดใกล้ๆโรงเรียนด้วยก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่เหมาะสมและรู้ว่ามีเด็กนักเรียนหลายคนถูกพระรูปนี้เรียกไปทำอนาจารในลักษณะนี้ดังนั้นไม่อยากให้เด็กคนอื่นตกเป็นเหยื่ออีกนะคะ
ครับ
ฟังความสองด้านแล้วกัน
ครับ
ก็ไปถามพระที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนที่ถูกกล่าวหาอยู่ติดกับรั้วโรงเรียนเลยค่ะวัดแห่งนี้
ครับ
ที่เรียกว่าหลวงตาบัตรก็คือพระสมบัติทั้งวัดเนี่ยมีพระอยู่สองรูปหลวงตาบัตรคนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเป็นเจ้าอาวาสนะคะพระสมบัติก็บอกว่า ตัวท่านเนี่ยเป็นโรคไส้เลื่อนมาเป็นสิบปีละ ไปหาหมอก็ไม่หายจนกระทั่งได้ยาทามาจากหมอพื้นบ้านก็เก็บยาเอาไว้ในกุฏิส่วนตัวแต่ ยาทาที่ว่าเนี่ยทาด้วยตัวเองไม่ได้นะคุณบรรจงคุณผู้ชม
อืม
เพราะถ้าทาด้วยตัวเองแล้วจะมีอาการเกร็งอย่างบอกไม่ถูก
อ้าว
ก็เลยพยายามเรียกให้เด็กในโรงเรียนที่อยู่ติดกับวัดเนี่ยมาช่วยทายาที่อวัยวะเพศให้
ครับ
ให้เด็กมาช่วยนวดให้เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่หลวงตาบัตรบอกว่าแสนจะทรมาน
เหรอ
แล้วก็มองว่าเด็กผู้ชายมาจับของพระก็คงจะไม่เป็นอะไร
ยิงพวกอะไรมาเห็นเนาะ
ถามว่าให้เงินเด็กจริงไหมจริง
คนเราอ่ะ
ให้ไปสามสิบบาทเพราะสงสารเด็กแต่ไม่ได้คิดอะไรกับเด็กจริงๆนะ
นี่ตรงนี้คนหนึ่งนายคนหนึ่งออกไปก่อนเอง ไม่ได้ทำก็ไอ้นายคนหนึ่งมัน
ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กเนี่ยไปสื่อสารแบบไหนถึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างนี้ค่ะ
ก็นวดตรงนี้อย่างนี้เออนายนวดตามมันปวดตรงนี้มันปวดจุกนะ นวดให้ลูกตาหน่อยเออมันก็ เป็นคนนวดเนาะคนเรามันปวดแล้วมันปวดนี่ไปข้างนอกก็กลัวโยมยิงพวกอะไรมาเห็นเนาะ คนเราอ่ะ นี่ตรงนี้คนหนึ่งนายคนหนึ่งก็ออกไปก่อนเอง ไม่ได้ทำก็ไอ้นายคนหนึ่งมัน ก็นวดตรงนี้อย่างนี้เออนายนวดตามมันปวดตรงนี้มันปวดจุกนะ นี่ปวดจากสายเลือดนี่มันขึ้นมานะเฮ้ยไม่ถึงสิบนาทีหรอกมั้ง ก็ให้เด็กไปก็ให้มานะคนละสามสิบบาทเลือกไปกินขนมแบบนี้นะ ก็เป็นเพราะสายเลือดนี่แหละ
กับสีกาด้วย
ไม่ไม่ไม่เคยมีเออสาธุนี่ตอนหน้าพุทธเจ้าว่าอาตมามีอะไรต่อสีกาก็ให้อาตมาโดนอะไรไปเถอะสาธุ ใครไปใครไปฟ้องอย่างนั้น ไม่มีเลยโยมไม่เคยนี่ทำพวกพระดูด้วยกันนี่พวกไอ้โตมาเล่นด้วย เอ๊ะไม่เคยสิกงสิกาอะไรไม่เคย ยุ่งหรอกถ้า มีสิกาอาตมาซึกไปเอาดีกว่าโยมไม่ทำให้ผมไม่อายเขาหรอก
เนี่ยคุณบรรจงคุณผู้ชมกราบพระสาบานเลยว่าไม่เคยยุ่งจริงๆไม่ว่าจะอนาจารเด็กหรือว่าสีกงสีกาที่ไหนนี่บวชมาเกือบยี่สิบปี
เออ ครับ อ๋อ
คือคือคือต้องทำต้องทาตลอดมือเลยใช่ไหม
ไม่เคยมีพฤติกรรมเสื่อมเสียใดๆ น่าจะมีคนไม่พอใจให้ร้ายกัน
เหรอแต่เด็กก็เล่าให้ฟังนะว่าว่าเนี่ยโดนเรียก
อืม
แต่ว่ายอมยอมยอมรับว่าให้
ไปใช้แบบนี้จริง แล้วเมื่อเมื่อสักครู่พระก็ยอมรับ
เด็กอ่ะคือ
ว่า
ปั่นเอาไว้เพศ
ให้เด็กเนี่ยจับอวัยวะเพศจริง
นวดให้ลูกตาหน่อยเออมัน
ก็
แต่
จับจริง
เป็นคนนวดเนาะคนเรามันปวดแล้ว
อ้างว่าให้ทายา
ค่ะ
ปวดนี่ไปข้างนอกก็กลัวโยม
บรรเทาความเจ็บปวด
อืม
อย่างนั้นเหรอ
ยิงพวกอะไรมาเห็นเนาะ
แต่ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปหาก็ไม่ได้หยิบยา
คนเราอ่ะ นี่
ครับ
ที่ว่ามาให้ดูนะ
ตรงนี้คนหนึ่งนายคนหนึ่ง
แต่คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองฟังเด็กอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ทำก็ไอ้นายคนหนึ่งมัน
เด็ก อายุ สิบเอ็ด ปีเรียนอยู่ชั้นปห้านะครับ
นวดตรงนี้อย่างนี้เออนาย
จะเอาตังค์ให้
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้คุณผู้ชมฮะ บอกว่าวันนั้นเนี่ยตัวเด็ก
นวด
กับน้องอีกคนหนึ่งอยู่ปสาม เข้าไปกินน้ำในวัด แต่ถูกพระสมบัติเรียก
ให้หลวงหลวงตาเนี่ยหลวงตาบัตรให้มานวดประจำไหม
ให้ไปหาภายในห้อง และได้มีการบังคับให้ปั่นอวัยวะเพศ
ผมแค่ไปกินน้ำมันนะเขาก็ให้นวด
ต่อมาไม่นานเนี่ยน้องที่อยู่ปห้าเนี่ยบอ
แล้วผมก็ไม่ไปวัด
เราก็กลัว
กว่าปั่นแล้วก็เมื่อยนะฮะ
กลัวไหมตอนนั้นน่ะ
ก็เลยให้น้องปสามช่วยต่อ
เขาบังคับเราไหม
ต่อมาเนี่ย
ครับค่ะ
มีน้ำไหลก็คือมี
เขาเขาบอกว่าไง
อย่าไปบอกใครค่ะ
น้ำพุ่งออกมา อันนี้เด็กเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพระสมบัติเอาเงินให้คนละสามสิบบาท จากนั้นตัวเองก็ไม่กล้าไปวัดนี้อีกเลย เรื่องที่พระบอกว่าให้ทายาเนี่ยไม่เป็นความจริง เพราะ ไม่ได้มีการเอายาอะไรให้ทาเลย เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ไม่
กลัวเลยเหรอ
เขาก็ให้ผมไปนวดขาให้ครับแล้วเขาก็บอกจะเอาตังค์ให้แล้วเขาก็ให้ผมไปนวดอันนั้นให้ครับผมแค่ไปกินน้ำมันนะเขาก็ให้นวดครับ แล้วผมก็ไม่ไปวัดเลยครับ
หรือเราก็กลัว กลัวไหมตอนนั้นน่ะ
กลัวครับ
เขาบังคับเราไหม
บังคับครับ
เขาเขาบอกว่าไง
บอกอย่าไปบอกใครครับ
ทาครีมทาอะไรให้หลวงตาบัตรไหม
ไม่ครับเขาให้ปั่นให้ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะ
พระ
ยายของเด็กเนี่ยทราบเรื่องแล้วตกใจนะแต่บอกว่าเนี่ยเป็นพระไม่สมควรทำแบบนี้แต่ก็ไม่เอาเรื่องพระอยากจะปล่อยให้เป็นไปตามเวรกรรม
อ่า
เพราะยายเป็นคนบ้านนอกไม่อยากจะไปเสียเวลาเดินเรื่องเดินคดีให้วุ่นวาย
อ๋อ
นี่ยายบอกแบบนี้
อืมก็คือไม่ไปแจ้งความอะไรเรื่องอนาจงอนาจารก็ปล่อยไป
คือปล่อยตามเวรตามกรรมคุณยายว่าแบบนี้
อืม นะคะแต่เราได้ฟังทั้งสองด้านนะพระบอกว่าเรียกเด็กมาทายาแต่เด็กบอกว่าไม่มียาล่ะปั่นมือเปล่าเนี่ยแหละ
เออ ครับ
ปั่นจนมีน้ำไหลออกมาแล้วชาวบ้านล่ะ ชาวบ้านที่อยู่รอบวัดอยู่ใกล้โรงเรียนเขาว่ายังไงผู้สื่อข่าวไปถามด้วยไปถามชาวบ้านคนที่นิมนต์หลวงตาบัตรมาอยู่ที่วัดเพราะเห็นว่าวัดร้างมานานหลายปีรู้ข่าวแล้วเหมือนกันบอกเสียใจ และสงสารพระสมบัติเนี่ยต้องเป็นการจัดฉากกล่าวหาใส่ร้ายส่วนตัวชาวบ้านบอกเชื่อว่าพระสมบัติไม่ได้กระทำอนาจารเด็กตามที่ถูกกล่าวหาแน่นอน
อืม
เพราะท่านอยู่วัดมาสิบปีไม่เคยมีพฤติกรรมเสื่อมเสียใดๆส่วนในเรื่องที่เรียกเด็กนักเรียนชายไปช่วยบีบนวดอวัยวะเพศนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนี่เพราะเป็นการนวดแก้ปวดไม่ได้ทำอนาจารค่ะคุณบรรจงคุณผู้ชม
เหรอ
เถอะเอาให้มันสุภาพหน่อยพวกเราก็อยู่นี่ก็อยู่มาตั้งนานแล้ว
ครับ
ให้มันจบไป รู้สึกเสียใจยังยังคิดเลยว่าใครช่างเป็นคนแบบนั้น เออจะมายุ่งอะไรกับพระฉันก็อยู่บ้านนี้ฉันก็ไปวัดทุกวันพระแล้วไปจำศีลสามเดือนตั้งแต่เข้าพรรษายันออกพรรษาน่ะ ถ้าแกเป็นคนอย่างนั้นแกก็ต้องกระจิบกระจับกับกับพวกฉันใช่ไหมเพราะพวกฉันยังยังสาวยังสวยกว่าเด็กผู้ชายตัวเท่ากำปั้น ถ้าคิดจะไล่พระออกอ่ะก็หาทางอื่นเถอะเอาให้มันสุภาพหน่อยแต่ฉันไม่รู้นะว่าใครเขาใส่ร้ายพระ หรือไม่ใส่ร้ายหรือความจริงหรือไม่ความจริงแต่พวกฉันมั่นใจค่ะพวกเราก็อยู่นี่ก็อยู่มาตั้งนานแล้ว
โอ้โหนี่ป้ามาแบบ จัดเต็มเลย
เห็นไหมล่ะอันนี้ก็คือชาวบ้านที่อยู่รอบรั้ววัด
เออ ครับ
เชื่อมั่นในตัวของพระสมบัติจัดฉากใส่ร้ายและคนที่ร้องเรียนก็ไม่เหมาะสมเลยอ่ะถ้ามันมีเรื่องมีราวอย่างนี้จริงชาวบ้านก็บอกว่าก็น่าจะบอกกล่าวตักเตือนกันก่อนไม่น่าจะไปโพสต์ลงออนไลน์ให้เสียหายกันอย่างนี้
ครับ ไม่ได้ครับเรื่องนี้ จะตักเตือน เฉยๆมันไม่ได้นะฮะ มันผิดก็คือผิดอ่ะ คือเรื่องของคดีล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเขาไม่ได้ระบุนะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเนี่ยถ้าล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยถือว่าผิดหมดนะฮะ
ค่ะ
ผิดคดีอาญานะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ป้าบอกว่าเนี่ย เอ่อมองว่าการให้ไปช่วยบีบนวดอวัยวะเพศ ไม่น่าจะมีอะไรเสียหาย มันไม่เสียหายตรงไหนฮะ เราสอนเด็กเราพยายามให้เด็กเรียนรู้นะว่าอวัยวะเพศนี่เป็นของส่วนตัว หนึ่งก็คือไม่ควรให้ใครมาจับอวัยวะเพศอวัยวะเพศอวัยวะเพศเราสองเราก็ไม่ควรไปจับอวัยวะเพศคนอื่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่แบบเอ้ยมาทายาให้มานวดให้
อืม
เด็กไม่ใช่หมอนะฮะที่จะไปแก้อาการอะไรอะปวดไส้เลื่อนให้พระได้
อย่าว่าแต่
คือถ้ามีอาการไส้เลื่อนก็ไปผ่าตัดนะฮะไปผ่าไส้เลื่อนทิ้งซะนะครับ
เป็นเด็กกับพระ เออ
เออ
แม้แต่กับคนในครอบครัวก็ให้เด็กไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะทีนี้เรื่องมันจะเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านรอบวัดเขาก็ไม่เชื่อคุณบรรจง
ครับ นี่นะครับ ครับ
แม้แต่ครอบครัวของเด็กก็บอกไม่อยากเป็นคดีความ ก็มีแต่คุณครูที่ ได้ยินเด็กคุยกันแล้วกังวลห่วงใยถึงได้มีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมา
อืม ครับ ผมว่าเรื่องนี้นะมันไม่ควรจบแค่นี้ ทางสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรัมย์ควรจะเข้าไปตรวจสอบให้ละเอียด ควรเข้าไปสืบสาวราวเรื่องให้ละเอียดนะฮะ
อย่างเนี้ยควรจะต้องว่องไว
เออ ใช่
อ่าเรื่องอย่างเนี้ย
นะครับ